เนี่ยครับอ่าบางบางทีหลายท่านหลายหลายโรงเรียนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะมันจะบันทึกยังไงเล่นสองคนพร้อมกัน เดี๋ยวดูนะครับ อ่านี่คือ Database เรียกมาสองคนเห็นไหมครับ เห็นจะมีขึ้นสอง user นะฮะ ถ้าเวลาจะบันทึกแต่ว่าเวลาจะขึ้น เฉพาะคนที่เป็นไฮไลท์สีน้ำเงิน นะครับถ้าจะเปลี่ยนเป็นไฮไลท์คลิกเลย เนี่ยเวลาก็จะไปอยู่ที่เจน อ๋อใช่ครับมันต้องสลับใช่มันจะต้องสลับกันอย่างนี้เช่นครับแต่ว่าเวลาในการใช้งานโปรแกรมจะขึ้นพร้อมกันนะครับ ขึ้นพร้อมกันแต่ว่ากิจกรรมจะไม่ขึ้น ต้องเฉพาะคนที่ไฮไลท์สีน้ำเงินเช่นอ่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า role play นะครับ
Well, I'll see you later. Bye.
นี่ครับนี่คือเจอมอลจะแมวนะครับอ่า ผมให้ดูกิจกรรมตรงนี้นิดหนึ่งอ่า role play เห็นไหมครับถ้าเราเล่น role play ไอ้ตรงนี้ก็จะไปขึ้นที่ Student Time Report คือถ้าเกิดว่าเราเล่น role play ตรงเนี้ยมัน ไอ้ตัว multi user นะมันผมว่ามันมีประโยชน์สำหรับ role play มากกว่ามากกว่าที่จะไปเล่น ในแต่ละสคริปต์หรือว่าจะไปเล่นเรียนเนื้อหาหลักๆนะครับ อ่าตัว multi ตัว multi user หรือว่าการ login ใช้งานพร้อมกันหลายคนอย่างเงี้ย เนี่ยจะมีประโยชน์กับการเล่น role play เช่นเราจะให้แซกเป็นใครเนี่ย student หนึ่งคือโจตัวนี้ครับเป็นแซก ให้จะมาเป็นใคร จะมาก็ได้ถ้าเราจะอ่ะคนที่สอง อ่าเราเป็นแคที่อ่ะ เห็นไหมครับตัว ตัวละครก็จะไปอยู่ใน คนคนนั้น เราก็เล่นไป
Hey, Jamal. What's up?
อ่า จะมา what's up
Hi, not much. How are you doing?
อันนี้คือตัวจะเป็นตัวอย่าง เนี่ยแล้วก็จะให้เราพูดให้ user หนึ่งเป็นเจอมา นะครับหรือว่าอ่าเดี๋ยวกลับไปนิดนึง เอาง่ายๆนะครับเป็นแซกกับเจอมา
Hey, Jamal. What's up?
เนี่ยนะครับเป็นแซกแซกก็พูด Hi Jamal what's up อย่างนี้นะครับ Hi Jamal what's up นี่ผมผมเป็นแซกนะครับ ทีนี้ต่อไป
Hi, not much. How are you doing?
อ่า ทีนี้ก็จะมาพูด แล้วก็ Hi Notchat, how are you doing? Hi Notchat, how are you doing? แล้วลบไป
I'm okay, I guess.
อ่าแล้วก็เป็นนี้ต่อ I'm okay I guess ครับ
Well, I'll see you later. All right. Bye.
ครับ Well, I will see you later. Bye. นะครับ
Oh, hi, Missus Altman. How are you?
มันยาวมากเลยนะครับ
Hello, Kathy. I'm fine.
อ่านี่ก็ มาที่ Kathy
And you? Okay, thanks.
ผมเลือกบทที่ยาวไปนิดนึง
Good. All right, well, I need to go. See you later.
ข้ามไม่ได้ด้วยนะครับ role play
Okay.
มันต้องไปตาม step ของเขานะฮะ
Have a good day. Goodbye.
อ่าเดี๋ยวนี้จบ
Bye.
มาทีละคน อ่าทีนี้เรามา play ที่เราเล่นเมื่อกี้ คือ user หนึ่งเล่นบันทึกไป user สองก็บันทึกต่อไป ตรงนี้คือจะได้เวลาพร้อมกันนะครับ เพราะว่าเล่นเหมือนกัน นะฮะจะต่างจากที่เราไปเล่นบทเรียนทั่วไปคือสลับทีละคนอันนั้นก็คือว่าจะบันทึกเฉพาะเวลาทีละคนคนของคนคนที่ทำกิจกรรมคนนั้นนะครับอ่ะ Hi Jamal, what's up? Hi Notchat, how are you doing? I'm okay I guess. Well, I will see you later. Bye. มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
Altman, how are you?
เข้าใจไหมครับ อ่า เข้าใจไหมครับ เข้าใจครับ เข้าใจทุกคนครับ ผมถือว่าเข้าใจทุกคนนะ โอเค อ่า ทีนี้การบันทึกนะฮะ